สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะหนึ่งที่นะคะหนึ่งที่อยู่ตรงนี้และอยู่ด้านหลังกล้องนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมรายละเอียดแบบ ครบทุกซอกทุกมุมเลยแล้วกันเนาะที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 7 ไร่เต็มนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายนะคะ ในราคาแบบเหมายกแปลงไปเลย ราคา 5 ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีรวมทุกอย่างให้เลยนะพูดง่ายๆว่าใครที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ ราคาเดียวจบทุกอย่างเลยนะ ที่ดินจริงๆแล้วนะคะ รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ อยู่ในชุมชนล้อมไปด้วยบ้านเรือนชาวบ้านนะคะ แล้วก็โรงเรียนวัดนะคะ ห่างจากตรงนี้เพียงแค่ 600 เมตรเอง จริงๆแล้วนะคะ จากตรงนี้เราจะไปตลาดนะ ห่างกันประมาณ 900 ถึง 2 กิโลนะ ทั้งตลาดอำเภอนะคะ สถานที่ราชการต่างๆ อยู่ล้อมหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนหมายเลข 3260 นะคะ เพียงแค่ 1.1 กิโลเมตร ก็ถึงตรงนี้เลยนะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ในเมืองเลยนะ ถือว่าอยู่ในเมืองอำเภอสองพี่น้องเลย คือการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากและรูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ด้วยสภาพของถนนอาจจะทรุดโทรมบ้างนะคะ เนื่องจากว่าต่อจากเราไปเนี่ยคือเป็นที่ดินจัดสรรเหมือนกันนะ ที่ดินเป็นล็อกๆล็อกเล็กล็อกน้อยนะคะ แต่เขาไม่มีคนเข้ามาอยู่หรือว่าทำประโยชน์ดังนั้นนะคะ ก็ถนนก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้ว่า เป็นแบบไหนอยู่ตรงไหนทำอะไรบ้าง ตามไปเลยค่ะนี่ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะจะมีถนนหลักที่เข้าออกหมู่บ้านนะคะแถวนี้มีรถเข้าออกตลอดเลยนะคะ ใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดนะคะ ใกล้ร้านค้าอยู่ตรงนี้เลย เราเข้าซอยมานะคะ ประมาณ 100 เมตรนะคะ ตรงนี้มีไฟฟ้ามีประปา มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟฟ้าแสงสว่างหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีการล้อมรั้วด้านหน้าไว้นะคะ ประมาณนี้เลย ทางเข้าบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ มีบ้านหนึ่งหลัง ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนตรงนี้ถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณนะคะ 89 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปนะคะ จากตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านท้ายเลยประมาณ 120 เมตรนะคะ นี่ เลยจากรั้วนี้ไปอีกนะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ บางส่วนเนี่ยได้มีการถมดินไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นี่ ตรงบริเวณบ้านเนี่ยถมดินแล้ว แล้วก็มีการสร้างบ้านแต่บ้านเนี้ยอายุนานแล้ว แล้วก็บ้านหลังใหญ่มาก แต่ว่าบ้านน่าจะเก่าแก่แล้วนะคะ สภาพแบบ ทรุดโทรมตามธรรมชาติเลยนะคะนี่ ใครที่มาซื้อก็แถมบ้านด้วยรายละเอียดภายในบ้านนะคะ ไม่มีอะไรมากก็เลยอาจจะไม่ได้พาชมแบบว่าด้านในเนาะให้ดูเป็น บริเวณรวมๆตรงนี้ก่อน หน้าบ้านมีการเทคอนกรีตแบบนี้แล้วนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะเป็นบ้านไม้นะคะ สิ่งปลูกสร้างตรงนี้เจ้าของยกให้หมดเลยนี่เป็นบ้านไม้บ้านเก่านะคะ ข้างล่างเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะคะ แต่ว่าตามสภาพบ้านก็คือ มีการทรุดนะคะโทรม ตามธรรมชาติของการไม่ได้ดูแลนั่นเองนะคะ บริเวณบ้านตรงนี้นะคะ ได้มีการถมแล้วนะคะ มีต้นไม้บ้างนะคะ อย่างเช่นต้นมะม่วงมะพร้าวนะคะ นี่ อันนี้คือจะเป็นที่ข้างเคียงที่ติดกับเรานะ นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นที่ดินฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามเราซึ่งเป็นที่นา คิดว่าเป็นที่นานะ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ บริเวณบ้านนะคะ เนื้อที่น่าจะประมาณ ไร่กว่าๆเนี่ยถมแล้วนะคะ แล้วก็สร้างบ้านปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่ร่มรื่นพอสมควรเลยนะคะ มีต้นมะขามมีต้นยอนะคะ มะขามเทศเนี่ยมีเยอะมากเลย นี่ ที่ดินตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะแบ่งเนี่ยคือจะประมาณ3โซนได้นะคะ3โซนคือ1โซนโซนส่วนของบ้านนะคะ มีการถมแล้วเป็นพื้นที่เรียบๆไปเลยนะคะ แล้วก็โซนที่2ก็คืออยู่ ตรงนี้นะคะ ด้านหลัง จะเป็นบ่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น บ่อคล้ายๆเป็นที่นาเก่านะคะ แต่ด้วยปล่อยน้ำไหลเข้าธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากอยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่ตรงนี้ตั้งใจขุดเป็นบ่อไว้เท่าที่ดูนะคะ ถามคนเฝ้าบอกว่าลึกประมาณ2เมตร แล้วก็มีปลาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็โซนที่3นะคะ เป็นโซน จะเรียกว่าด้านข้างบ้านหรือด้านหลังบ้านก็ได้นะคะ เป็นร่องสวนอยู่ตรงนี้เลยนี่ แต่ก็ไม่ได้ปลูกอะไรไว้นะคะ มีแต่จริงๆแล้วดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นการปลูกต้นมะขามเทศนะคะ แต่ว่า ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยการดูแลนะคะ ก็เลยออกมาเป็น แห้งแล้งนะคะ ต้นไม้ก็ตายไปตาม กาลเวลานั่นเองนะคะ นี่คือโซนที่3นะคะ ตรงนี้นะคะขอย้ำให้อีกรอบหนึ่งเนาะพิกัดคืออยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ7ไร่เจ้าของต้องการขายนะคะ ในราคาเหมายกแปลง5ล้านบาท รวมค่าโอนภาษีรวมทุกอย่างให้เลยนะ ใครสนใจก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้นะคะนี่ อันนี้คือเรามาอยู่ด้านหลังบ้านจะเรียกด้านหลังก็ได้จริงๆแล้วบ้านตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะ นี่ สภาพบ้านนะคะ อาจจะต้องซ่อมแซมในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะโอ้ให้ดูจากภายนอกเลยเพราะว่าบ้านบางจุดเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนื่องจากว่ามีการล็อกประตูไว้ด้วยนะคะ ให้ดูจากภายนอกก่อนเอาเป็นว่าสนใจจริงๆ ก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้ที่นี่มีคนเฝ้าตลอดเวลานะคะ โอเค การพาชมที่ดินนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เลย ท่านใดสนใจก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ